บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อสิปะเตเน ตะเน มิคะทาเย ตันเตรโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา อัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัมพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โป ภุชะนิโก อะนะริโย อนันถะสันหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อนันถะสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ สัมพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสะ อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ สัมพานายะ สังวัตติ มายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีถัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมา วายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถา คะเตนะ อภิสัมพุทโธ จักขุ กเรณี กรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติ ปิทุกขา ชราปิทุกขา ปรมะ ปรณปิทุกขา โสกะ ปริ เทวะทุกขโทมะ นุสสุปายาสาปิทุกขา เอปิเยปิสัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิวิปปโยโค ทุกโข ยัมปิจฉังนะ ลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะ ปัจจุปทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขยะ ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ญายัง ตัณหา ปโนภวิกา นันทิราคะ สหคตา ตัตระตัตรา อภินันทินี เสย เสยยะถิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ สาจาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนา ละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปะฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปานิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนะทิ ปะนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปะริน ปะริ ไนยะติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเม จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข อุทะปาทิทุกขัง อุทะ อริยสัจจัง ปริยัญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อนะนุ อะทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะทิทังทุกขสมะ สมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหี นันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อุตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทัง อุขะ ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ปัจฉิ ปัส สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปานิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะทิทังทุกขนิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวิกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุ จตูสุอริยสัจเจ สุ เอวันติปะ ปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะ สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะนะพรัหมะ พรัหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อธิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโมกเข ภิกขเว อิเมสุ จตู สุอริยสัจเจเต อริยสัจเจสุ เอวัน ติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะ ถาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะนะพรัหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิ อธิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อุ อุปปาเมวิมุตติ อายัน อายมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมนา ปัจจวัคคียา ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุ อมัสสมิจจะ ปนะเวยา เวยยากรณสมิง ญาณมเน อายัน อายัสสมโตโกฏัญ ญัสสะวิระชังเวตมะรัง ธัมมจักขุ อุทปาทิยังกิจจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภาวตา ธัมมจักเก อุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณ สี ยัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัมปติวัตติยัง สมะเน นะวา พรัมมะเนนะวา เทวนะวา มาระมาเรนะวา พรัมมุนาวา เก นะจิวา โลกัสมิติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหา ราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จาตุมหา ราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนะมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนะ สัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานัง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมาน รตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมตวสวัตตีเทวาสัทธมนะ สัทธวมนุสาเวสุง มรนิม มิตวส วัตตินังเทวังสุทธังสุตวา พรหมกริย ริกา เทวาสัทธมนุสา เวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปเตนะ คะทะ มิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง มะ สมะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทวะ เทเวนะ วา มาเรนะ วา พรัหมุนี วา เกนะจิ วา โลกัสมิติ อิตินะ อิติหะ เตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุเตมุหุตะเตนะ ยาวะ พรัหมะโลกะสัทโท อัคคัน อัพภุคันคัญชิ อะยัญชะ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกะธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ สัมปะมาโน จะโอฬาโร โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะโต โพ โกณฑัญโญติ อติหิหัง อายัสมิ อายัสมะโต โกณฑัญญะ โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะวะนามัง อโหสีติ